สวัสดีครับ FC มันต้องถอนเร็คคอร์ดครับ
หวัดดีครับหวัดดีได้มือเดียว
คันนี้มือเดียวครับวันนี้ผมก็วัดดีมือเดียวครับเพราะว่า
มือนึงจับ
มือหนึ่งจับ
จับยังของเจ้า
จับโทรศัพท์
เดี๋ยวของข่อยจับพวงมาลัยเจ้าถามข่อยนี้
มื้อนี้เฮาอยู่ในอำเภอ
มาหอดบ้านดุง
บ้านดุงนะครับ
มื้อคืนเล่นอยู่บ้านม่วงก็เลยพักอยู่ห่าง
ครับ
มันลงเดือ
ครับบ่แม่นบ้านแดงเด้
บ้านหยัง
บ้านม่วง
บ้านแดงเกี่ยวกันหยัง
เอามันสีม่วงเด้นี่ก็สีแดงนี่
โอ้อันนั้นบ้านม่วงบ้านม่วง
ม่วงอะม่วง
บ่
ครับเออเสียงบ่
เสีย อันนี้แวะมาหาน้องสาวครับมื้อนี้
ครับแวะมาหาน้องสาว
น้องสาวผู้เล่นคีย์บอร์ด
ผู้เล่นคีย์บอร์ดนะครับ ผู้ที่เล่นคีย์บอร์ด
เรามาเฮ็ดโรงพิมพ์อยู่บ้านดุง
เรามาปักหลักปักฐานอยู่พี่นะครับ
เฮ็ดธุรกิจ
เฮ็ดธุรกิจโรงพิมพ์อยู่พี่นะครับ
อยู่บ้านดุง
อยู่อำเภอบ้านดุงนะครับ อันนี้ก็ได้เข้ามาในตัวอำเภอแล้วนะครับ
อำเภอนี่แหละอยู่ทางหน้าเขานี่แหละสองชื่อร้านแล้วสองพี่น้องมั้ง
แม่นบ่
แม่นสองพี่น้องการพิมพ์มาสั่นครับ
อำเภอบ้านดุงเนี่ยสิเป็นอำเภอที่ถนนแออัดรถหลาย เป็นอำเภอเศรษฐกิจครับ นี่บ่โรงพิมพ์
สองพี่
นี่สองพี่น้องนะครับจูงรถออกมาอยู่เนี่ยถึงแล้ว
โอ้มีหอดมองจอดครับ
พูนนารถกระบะคันบน
แม่นบ่ครับ
รถกระบะคันนั้นนี่มองต้นไม้เนี่ยได้บ่
ได้ครับ
ได้จอดตรงนี้ครับ
สามล้อครับมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้พูน
โอ้เป็นหยังครับ โอ้ข้างปุ๋ยครับเนี่ย
ข้างปุ๋ยนี่ข้างปุ๋ยจอดนี่ครับเนี่ย
หน่อยหนึ่งเนาะ
จักหน่อย
เอา
ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งบ้าน
สำนักงาน
สำนักงานของน้องสาว ลูกแพร อุไรพรนะครับคุณอูเห็นปะ
แม่
อูนะมือคีย์บอร์ดเก่าของเสียงอิสานนะครับ
ผู้ยิ่งนะ
เป็นผู้ยิ่งนะครับ
ยาก็อยู่ดีเด้คู่กันบ้านก็อยู่
บอก
ยาก็
ไปแล้วใกล้ฮอดแล้วพี่น้องนี่
นี่ลาล้าน
สองพี่น้องการพิมพ์
สองพี่น้องการพิมพ์
สองพี่น้องการพิมพ์อันนี้
ผู้ใดอยู่ส่วนนี้
ผู้ใดอยู่โซนนี้มาใช้บริการได้เลยครับ
ส
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ของร้านเพิ่น
ว่าไหมอ๋อครับครับแม่เด็ก
หาแม่ก่อนบ่
เราตื่นไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับผมมาเยี่ยมพ่อแม่
ผมเคยอยู่บ้านบัว
อืม <laughs>
แต่ว่าการส่งอยู่ในที่บัว ลงเลยที่ คนไหล สวัสดีครับ
บ้านเฮาเพราะว่ามันเย็นๆนี่ล่ะ
สวัสดีครับ
เรียนอันนี้
<laughs>
คุณแม่
คุณแม่ <laughs>
มาเดี๋ยวมุ้เจ้าจะไปใช้อยู่
มานำกันครับแม่
อันมื้อนี้เขาสิไปเอากระดาษขอนแก่นแม่เลยติดรถไปนำพาแม่ไปบ้านจักคืนแหน่ซั่นดอก
ทุกคน
หายายเฒ่าซั่นดอกอ่ะ
เอานั่ง
นั่งๆกันลูก
ผมการเรียนอยู่บ้านมัวมือขึ้นในกันทางสถานี
<laughs> สวัสดีครับ
เพื่อให้ว่าไหนคน
มันเป็น
มันสิว่าจะได้ละ คนเป็นที่สิว่า อาจารย์บอกอาจารย์
นี่บร้านอยู่นี่บ่ที่นี่ มาพอแล้วมาพอแล้วพี่น้อง มันจะมาเห็นร้านเห็นอย่างนี้ครับสองพี่น้องการพิมพ์พี่น้องอยู่อำเภอบันดุง นี่มีพิมพ์การพิมพ์อย่างนี้บ่การงานแต่งงานบวชงานอย่างนี้มีทุกอย่างครับ นะครับ ว่าจังได นะครับ คุณอูเอา ของไปฝาก
เอาไปหยังให้อ้ายล่ะ อันนี้ไปฝากร้าน
ขนมให้หลานซื้อๆบ่อยากบ่เอามันอยู่หันมันกับบ่มีอยู่บ่เหมือนดอกอีหยังก็ได้เมีย
ขนมไปฝากร้านได้ แม่แม่
คันว่าเขาก็ค่อยสีกินเอาครับสีมาไว้หลายครับบ่
เออกับแม่
ครับ
เออ
ละสิ
เออ
เฮ็ดกินนะทีเดียว
ค่อยๆกินไปรักษาสุขภาพสองเท่า
จ้า
อ่า
ครับยายอีหลาไปครับ
เอาขึ้นฮอดแต่แม่ล่ะแล้วอยู่ผู้เดียวแล้วตืนแล้ว
อ ม
อยู่ผู้เดียวกันน้องชายอยู่นั่นอยู่หรอก
เออ
เพิ่นนั่นก็ได้แต่อยากไปไส
เออ
ลูกตอนนี้แหละแต่ยังไปใส่แล้วมา
อืม
ไปได้อพอ
เออ
ครับครับ
ไปเดี๋ยวไปโชคดีลูกโชคดีเออทำมาหากินเพราะได้แม่ก็บ่มีหยังดอกแต่ว่า
ครับ อืม อ่า ครับผมแม่ผมไปก่อนครับ
คนขนาด
นี่แหละครับอดีตมือคีย์บอร์ด เสียงอิสาน คุณอูนะครับเพิ่น อยู่บ้านดุงครับผม
ที่อาจารย์เขาเราที่ใส่ร้านไหนแซ่บ ได้กินแล้วที่ไปฮับร้านอยู่ขอนแก่นให้เพิ่นกินข้าวกรุงเทพ เขา กอบ มันมีสองคนบ่ลูกชายแล้วนะ ผูกข้อตายอยู่เมื่อ อายุ34 ปี เป็นไง ร้านทางออกเจ้าเกาเหลา
อ๋อนี่ล่ะ อยู่หน้าโรง เดี๋ยวนี้
เขาเขียนอยู่แม่นบ่ เขียนไว้อยู่ว่าเกาเหลา
มันซอยนั่นล่ะ มันเป็นซอยที่ตรงข้ามหลังร้านมันเป็นร้านเก่าแก่ บ่แม่นร้านที่ว่าเป็นร้านอาหาร มันสิเป็นร้านเก่าแก่
เอารักษาสุขภาพไปละ เดี๋ยววันที่30เจ้าเฮ็ดหยังให้อ้ายสิได้ไปด้วย
<laughs>
เดี๋ยวสิมาแต่เว้นอยู่
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากกินหยังโทรมาล่วงหน้า
ได้ครับได้ครับโอเคครับ
อิหยังก็บ่ยากหรอก
ครับผมเดี๋ยวปิดนี่ครับ
จ้าเดินทางปลอดภัย
<laughs> ขอบคุณครับโอเคแล้วพอกันครับผม
ฝากบอกร้านนี้ด้วยเนี่ยช็อกโกแลตเพิ่น
โอเค เดินทางต่อครับ นะครับ บ้านดุงเป็นสินะครับรถหลาย
ค่อยไป
ค่อยๆไปนะครับ นี่ครับ ไปข้ามถนนกันเลยครับพี่น้อง ไปกินข้าวเกาเหลา ไป บ้านดุงรถหลาย ไป กินข้าวกันครับพี่น้อง นี่ สองชุดเลยครับ พอเราข้าวเปล่า น้ำเราต้องบริการเอง
แม่นเราสิเอามาให้
นี่ไง นี่ร้านแซ่บมันนะ
เพิ่นว่าซั่น
ไปซื้อเนาะกูไปแต่บอกเลยเนาะ
เออ
ร้านนี้ร้านกล้วยแซ่บๆนะพอปิด
แล้วมันสิ เพิ่นว่า
รับก็รับซื้อหน้าร้านเขาที่นี่
เออ
ร้านแซ่บๆน่ะมันปิดกูเลยมาซื้อร้านนี้มัน <laughs> คนเห็นเด็ดสะดุ้งเลยนะ ชาเย็นชามะนาวโอ้ เป็นพวกบ้านสร้างบ้าน เก่าๆ
เพิ่นก็ว่าร้านนี้ล่ะ ไคแน่นะ คันบ่เข้าร้านปิดร้านแซ่บๆปิด
น้ำดื่มบริการเอง
เออ
ฮะ
ร้านแซ่บๆมันปิดเบิด
ปิดหมดแล้ว <laughs> ลองว่าจิล่ะโอ้ยร้านแซ่บๆปิดแม่งอะไรมากิน <laughs> แล้วครับมาแล้ว นี่มาแล้วครับ อาหารตามสั่ง เกาเหลาเลือดหมูครับ เกาเหลาเลือดหมูปรุงแซ่บก็แซ่บปรุงบ่แซ่บก็แซ่บครับเพราะว่า
แล้วแต่เจ้าของ
แล้วแต่เจ้าของนะครับ คนเฮ็ดดีจ้ะข้าวสวยมาแล้วครับ
เขา
ว่ามันข้าวรอได้นี่
ช่วย
ข้าวสวย
เขารอดตรงหน้าปาก
ข้าวรอตรงหน้าปังครับอันนี้ข้าวสวยครับข้าวสวย ข้าวสวยมากนะครับ
โอ้ยมันของหวาน ไม่ทัน
ขาดของ
ว่ามันของหวานหมูมัน
บ่โอ้ เป็นไงซิมมึงไว้ท่านเข้าปากอยู่
แซ่บอยู่
<laughs>
ให้เขาปากว่าแซ่บนะครับ
อ๋อสดเบิ้งสิ คือบ่
คืออยู่
เอากิน
คือบ่ซั่นน่ะคุณจอยที่ถามเงินรถคือบ่ซั่น
คือบ่ขันเต คิดฮอดได้ตกพี่เด้ <laughs> โอ้ เอาเป็นไง
เพิ่มข้าวได้นะ
ฮะ
เพิ่มข้าวได้
โอ้เพิ่มข้าวได้นะโอ้บางหันบ่คือไวดอก ไตบ่สุกเอาไตไปผัดก่อนได้ไหมเลย <laughs> พี่น้อง ในเวลากินข้าวแล้วทีนี้ จะได้เดินทางต่อแค่นี้ละเด้อพี่น้องเด้อทีนี้ สวัสดีครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันครับกินข้าวก่อนครับผมสวัสดีครับ